เกือจริงเลยงการที่กูต้องทำอะไรว้ยจริงนะเอกูไปอะไรอื่นด้จริงหกูเป็นคนมียอเดียนะกสามารถทำอะไรอย่างอื่นได้แล้วว่าจะมาสายรออ่ะกูเป็นแล้วมึงก็ดึงกูกลับมาตรงเนี้ยา,ายแล้วกูตวโตส้มแล้วกูโตอ้มสามร9 0บเาทจะไม่บอกเลรช่วย่องอะไร ีกเทปเรามูดแล้วผิวขาวผิวขาวช่วยจะหาทาตรงไหนมั่งร่างตูนร่างรักแลงง่ามขาง่ามก้นร่างขาปี๊ดเดี๋ยวลูกกูลูกกูเดี๋ยวลูกกูแล้วกกูติร์นทอมทาง่ามตูดง่ามขาง่ามก้นจ๋าบับแต่แต่เล่นกล้าร์่ก็รุนแรงตลอดเธอให้เกียรติตัวเล็กตัวน้อยหน่อยชุดเจอใส่มาตอนนี้กูก็เป็นไอ้นี่นะข้อเทาขา ให้มันดูเป็นผู้หญิงเลยช่วยเรื่องอะไรบ้างคะโดนแบนนะที่รักหลายคนเข้าใจว่ากูรับมันใส่มันเลือกชุดเองเลยเนพรีเซนก็เก๊กกระต่ายหน่อยเลยก็เพราะศักยภาพที่มึงไม่ถึงเงยพูดถึงว่ามรทํานีขนาดนี้มันยจะจ้างมันคิดวันนให้กูถ่ายแต่ใส่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเนี้ยเอาเขาชอบกันเอาให้ทุกคนเลือกระหว่างแซนมาใส่นี้กับสสยหลอเอเอาอะไรทวนี้เราเจอใส่ชุดผู้หญิงอ่ะแค่เธอืีบูเตอร์ส้มอ่ะคนพิมพ์สนใจโคตรเยอะใไง ทำไมไม่สนใจ้วพูดขายที่มีใครซื้อนะพี่เซ็นเกงเกงกระต่ายเดีหน่อยนี่เขาเลือกเองนะแรบบิทแรบบิเอาไรนเอะไปอะไนยังซื้อนี่ไหนตันี้พีตัวแทนจำหน่ายยโทษร้อราคาเท่าไหร่มันจำไม่ได้เหรอเนื้อสามกัะปุกเก990ยกสบาทมันเป็น180ยืเปล่ดิฉนแ่ติน้องด้วยพูดไปตนไป